จัดหนักไหมคะวันนี้ยำจัดหนักปลาร้าค่ะ มะนาว น้ำเชื่อมค่ะ ใส่ไป น้ำปลาร้าสูตรบอกผีนะคะ ผีไม่ต้องมาบอกค่ะ นี่ พริกนะคะ กุ้งแห้งค่ะ โคเรค่ะ ดูน้ำยำเข้มข้นไหมล่ะแก ดูสิ ปูม้า กุ้ง กั้ง หอยแครงใส่ลงไป โซะโซะ ผักรวม ไม่กินบอกได้นะคะ ไม่กัดค่ะ แล้วก็เตรียมจะเสิร์ฟนะคะ วางวางก่อน ตักไปเลยจ้า เทไปเลยจ้า ตักไม่ไหวเยอะเกิน นี่ เห็นไหม ยังไม่จบนะทุกคน ท็อปไปเลยจ้าด้วยปลากรอบ ยำจัดหนักนะคะ จานใหญ่ๆที่ร้านน๊อตโตะยำปากบานค่ะ